สวัสดีครับ TheGuidelanna.com นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กาดหลวงนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เขาเรียกว่าตรอกเหล่าโจ๊วนะครับ ก็จะเป็นด้านหลังของกาดหลวงนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีขายร้านขายเสื้อผ้านะครับ สินค้าที่ระลึก นะครับ จาก Chiangmai สินค้าที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ลักษณะเป็นขายส่งนะครับ อาจจะเห็นว่า มีขายอยู่ตามไนท์พลาซ่าตามร้านขายของฝากต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาเอาจากที่นี่ครับ นะครับ นี่ครับ ถ้าเดินไปด้านนั้นก็จะเป็น กาดหลวงนะครับ หรือว่าตลาดวโรรสครับ นี่ครับสองข้างทางก็จะมีร้านขายเสื้อผ้านะครับ นี่ครับ อย่างเช่นร้านนี้ก็จะออกแนว เป็นสีสันฉูดฉาดหน่อยนะครับ ครับ การ์ดนะครับของที่ระลึก ผ้าไหมครับ ขายผ้าไหม ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ นี่นะครับผ้าไหมผ้าฝ้ายนะครับ มีทั้งเป็น เสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ผ้าเป็นชิ้นๆครับ ถ้ามา Chiangmai ต้องการหาของที่ระลึกหาเสื้อผ้าหากระเป๋านะครับ ของฝากจาก Chiangmai ครับ ลองมาดูครับ อันนี้เป็นผ้าพันคอครับ อันนี้ ด้านหลังของกาดวโรรสนะครับ บริเวณนี้เรียกว่าตรอกเหล่าโจ๊วครับ ลองมาแวะกันครับ